แล้วก็ตอนนี้ย้ำอีกหนึ่งทีว่าสำหรับอุ้ยพุงล่อสำหรับตัวแทนนะคะสำหรับใครอยากเป็นตัวแทนวันนี้เปิดบิลแค่10แท่งปกติต้องเปิดบิล20แท่งนะ ถึงจะได้เป็นตัวแทนแต่ว่าวันนี้ใครอยากเป็นตัวแทนเริ่มต้นแค่10แท่งเท่านั้น 1,200 บาทสีกลางปากสวยมาก03ค่ะ สีกลางปาก03ค่ะ ตอนนี้ใครอยากเป็นตัวแทนนะคะเขารับแค่10คนนะคะสำหรับไลฟ์นี้รับแค่10คนสำหรับใครอยากเป็นตัวแทน @poppylove นะคะ add ไลน์ไปได้เลยนะคะมี at ด้วย สำหรับใครที่อยากขายของมีทุนน้อยมีเงินน้อยต้องสมัครแล้ววันนี้อุ้ยพุงนอน ต้องสมัครวันนี้เพราะวันนี้รับตัวแทนที่เปิดบิลแค่10แท่งเท่านั้นปกติใครจะเปิดบิลแบรนด์นี้นะคะต้องเปิด20แท่ง ซึ่งมันก็อยู่ในราคาที่สูงอยู่ แต่วันนี้นะคะ10แท่ง 1,200 บาทเอาไปขายแท่งละ179นะคะ เอาไปขายแท่งละ179 บาทนะคะแล้วตอนนี้ใครอยากซื้อราคาปลีกใครอยากซื้อจำนวนน้อย2แถม1ตอนนี้โปรนี้จะหมดแล้วโปร2แถม1จะหมดวันที่20นี้นะคะ ถ้าจะซื้อแท่งเดียวก็ได้179 บาทสำหรับแท่งเดียวแต่2แท่งตอนนี้2แถม1ได้ไปในราคา358ตกแท่งละ120 02เป็นยังไงคะ02เป็น เนี่ยค่ะสีส้มนะคะอันนี้01 02 03 04 05นะคะ สวยอ่ะหนูใช้01กับ03อยู่01คือสีอิฐไงทุกคน02สีนี้นะคะ02จะเป็นสีส้ม03สีแดง04สีชมพู05โอโรสแหละ หนูสนใจค่ะสนใจนะคะทักเพจ Poppy Love Brand ใน Facebook ไปได้เลยนะคะ Poppy Love Brand นะคะ POP POPPY เว้นวรรค LOVE เว้นวรรค BRAND นะคะแล้วก็ ใครอยากเป็นตัวแทนบอกแล้วว่าสำหรับ เรทตัวแทนปกติต้องเปิดบิล20แท่งขึ้นไปแต่วันนี้10แท่งเท่านั้น 1,200 บาทรับแค่10คนนะคะใครอยากเป็นตัวแทน add ไลน์ @poppylove ไปเลยนะคะมี at ด้วย @poppylove นะคะ01อย่างสวยใช่01สีอิฐสวยมาก แล้วลิปติดทนนานหนูบอกเลยว่าลิปติดทนนาน 05ก็สวยใช่ค่ะ05ก็สวยชมพูนูดเปล่า05ชมพูนูดแหละ01ย้วงเบิร์น02เรียงลงมาเลยครับจากเบิร์นมาล่างนะคะ แล้วสำหรับตัวแทนนะคะมีกลุ่มมีรูปให้เรียบร้อยนะคะสำหรับตัวแทนเนี่ยมีกลุ่มมีรูปอะไรให้เรียบร้อยใครขายไม่เป็นใครอยากลองขายของใคร ทุนน้อยต้องเปิดบินวันนี้เลยแค่10แท่ง 1,200 บาทเพราะปกติต้องเปิดบิน20แท่งถึงจะได้เป็นตัวแทนนะคะ ตอนนี้คนที่รีวิวลิปนี้อยู่จะมีหนูมีพี่เจนมีพี่แมมมอสนะคะแล้วก็ล่าสุดป้าเกตค่ะล่าสุดป้าเกตทาลิปนี้นะคะแล้วป้าเกตชอบนะคะกันน้ำไหมกันแน่นอนเดี๋ยวหนูกินน้ำให้ดู เห็นไหมลิปไม่หลุดเลย ใครสนใจจะเป็นตัวแทนอ่ะหนูแนะนำเลยว่าวันนี้แล้ววันนี้อ่ะรับแค่10คนนะ10คนจริงๆแล้วใครอยากเป็นตัวแทนนะคะแอด Poppy Love ไปเลยแอด